สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ JK ขออนุญาตมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถสวยๆเลยนะคะ คันนี้เลยค่ะทุกท่าน Mitsubishi Lancer รถยนต์ปี 2000 เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา 67,000 บาทนะคะ สีสันตามรูปเลยนะคะล้อแม็กทั้ง 4 ล้อค่ะ มาแบบในราคาด่วนๆนะคะ 67,000 บาท มิตซูไทเบนซ์สวยๆนะคะ เกียร์ธรรมดารถสวยพร้อมใช้งานค่ะ วิ่งทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบายนะคะ ดูภายในกันต่อค่ะทุกท่าน พวงมาลัยเป็น power นะคะ คันนี้คอนโซลหน้าสวยๆ ภายในสะอาดสะอ้านกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้สบายค่ะ สวยพร้อมใช้ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม สามารถคุยกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ เบอร์โทรใส่ไว้ให้เรียบร้อยนัดหมายวันเวลาล่วงหน้าค่ะ ก่อนออกเดินทางไปดูไปทดลองขับตัวจริงนะคะ เป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดด้วย แอดมินก็เพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ